คลิปนี้สิพามากินกุยช่ายเผือกจ้า ห่อนี่ยี่สิบเก้าบาทเด่นมาจากเซเว่นจ้า อยากกินกุยช่าย นี่มีหาก่อนจ้า แพ็กเกจเป็นแบบนี้เนาะ ตอนเว็บมาเพิ่นให้เอาน้ำจิ้มออกเนาะจ้าต้องอ่านดีๆเนาะหน้าซอง อุ้ยหอมเผือกเลยจ้า อันนี้ซื้อมาเว็บเองอยู่บ้านเนาะจ้า เดี๋ยวมาชิมกันเลย หอมเผือกจ้ะ นี่เผือก ก่อนแบบน่ารัก จิ้มกินเลย อืม รสชาติกลมกล่อมจ้ะ แป้งเพิ่นบางจ้ะแล้วก็แบบว่าเผือกเน้นๆเต็มคำเลยจ้ะ กลัวเพื่อนๆไม่เห็นเนาะชิ้นก็ประมาณ ซ้ำนี่แหละจ้ะ เห็นหรือเปล่า มีรสแบบพริกไทยน้ำจ้ะกินแล้วรู้สึกแบบ สดชื่นซาบซ่าน กุยช่ายเผือกเนาะ เม็ดกลมๆไอ้เหลืองๆอ่ะเราเรียกไม่ถูกอ่ะ อืมเขาบอกว่าถั่วลูกไก่ อ๋อมันเอ่นว่าถั่วลูกไก่จ้ะ ไอเม็ดกลมๆที่แบบ แปะหน้ามาด้วยอ่ะ ชื่อเก๋จังเลย อร่อยดีอ่ะถั่วลูกไก่ ไม่รู้ทำมาจากอะไร แต่กล่องเพิ่นกำลังเอาซองไปอ่านให้นะจ๊ะ มีถั่วลูกไก่แปะหนามาจาก แปะหนามานำจ้ะ เนาะ พอดีค่ำเลยจ้ะ เดี๋ยวหาก่อนเนาะ อืม อร่อย เพิ่งเคยได้ยินจากครั้งแรกว่าถั่วลูกไก่ เผือกเต็มคำแล้วก็แป้งบางแล้วจ้ะ อุ่นกินตอนร้อนๆเนี่ยโอ้โหฟินเลยจ้ะ ตอนนี้แซ่บเลยอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องMeYada_paginเนาะจ้ะเอาไว้พรคลิปหน้าว่าสิพาไปอีกเขาไปจะอวยพรจ้า